โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ
เอ่อเป็นไงคะวันนี้มาร่วมงาน
เออ
Johnnie Walker
ก็รู้สึกเขาเรียกว่ายินดีกับ Johnnie Walker ด้วยนะครับ ที่เขาเรียกว่าครบรอบ หนึ่งร้อย ปีในไทยแล้ว ก็หวังว่าจะมีเขาเรียกว่า สองร้อย ปี สามร้อย ปีแล้วเราก็จะมาร่วมงานอีก
เราจะพาเราสองร้อยปีเลย
เรากินยาอายุวัฒนะอยู่แล้ว
เออ
หวังว่าจะเจอพี่ๆมาสัมภาษณ์ผมเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> อามอสว่าไงเป็นไงบ้างมาร่วมงานวันนี้
จริงๆก็เป็นเกียรติมาก อันนี้เป็นครั้งแรกกับการร่วมงานของเจนนี่ Johnnie Walker ครับ ก็โตแล้วมาได้แล้วเฮ้ย
เอ
เป็นหนุ่มแล้ว
อพี่ซัน
พี่ซันใช่
เออ อ่ะพูดมาขนาดนี้เห็นที่เป็นขวดที่ออกแบบประมูลไหมคะ เป็นไง
เอาจริงๆคืนนี้เราจะประมูลกันใช่ไหมครับ อยากได้ไหมเดี๋ยวซื้อให้
จริงเหรอ
ไหนบอกหน่อยสิถ้าเป็นคุณคุณมอสจะให้คุณมอสจะทุบที่ราคาเท่าไหร่ดีคะ
เท่าไหร่ดีอ่ะ ก็ขอบนสุด
จะไปสุดที่คุณหรือเปล่าคุณจะร่วมประมูลหรือเปล่า
คงไม่ใช่ผมผมอาจจะไม่แบบเขาเรียกว่าอยากให้คนที่อยากได้จริง ๆ มากกว่า เออ
เออ
ใช่
เป็นไงเห็นแล้วแบบสวยงามไหม
สวยครับสวยครับ
สวยครับคือด้วยความที่เราอ่ะเคยเคยใส่ของแบรนด์พี่สลันอยู่แล้วที่ตอนไปฝรั่งเศส
เป็นเอกลักษณ์มาก
แล้วก็เขาเรียกว่าติดตามแบรนด์พี่เข้ามามันจะมีความเป็นไทยที่สวยมาก พอมาไปอยู่กับขวดก็รู้สึกว่าพอมันกลายเป็น gadget มันมันน่ารักดี
มันยิ่งดูวิงวับ
มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าเวลาเราเอาไปตั้งแล้วคนจะต้องถามแน่ๆ
ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไร
แล้วมันสามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะ
ใช
ใช่
่
เราอยากได้ไปตั้งในบ้านไหมคะแบงค์
ก็น่าสนใจ แต่แล้วแต่เขาถ้าเขาซื้อให้เราก็รับไว้
เออ เราก็รับไว้ยังไงคะมอส
ก็ตามเขา
เหงื่อแตกแล้ว
เขาเหงื่อเลย
อ่ะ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 ชวนแฟนๆร่วมประมูลหน่อยสิ
โอเคครับ ก็อยากจะชวนแฟนๆ มาร่วมประมูลครับก็อันนี้คือเป็น สิบ ขวดในไทยเอ้ยสิบ ขวดเท่านั้น only นะครับ ก็ใครที่ได้ไปครอบครองเนี่ยถือว่าต้องเป็นเขาเรียกว่า
คนที่ special one
เชียสุดๆเลย สิบ ขวดในบรรดาคนกี่ร้อยล้านคน ฉะนั้นก็คุณคือเป็นคนที่ special มาก แล้วก็ต้องมีติดบ้านไว้ เพราะมันสวยมากจริงๆครับ แล้วก็เป็นเรียกว่า special ด้วย
ไม่มันจะเหลือแค่เก้าแล้วเพราะว่าขวดหนึ่งแล้วอยู่ที่บ้านเรา
ก็จริง
เลยเหรอ
อืม
อ่ะอยากได้ก็ซื้อ
เออ
พูดไปเรื่อย
สุดทุ่มอ่ะเป็นยังไงบ้างกับซีรีส์ on แล้วสี่ อี พี
เย้
ดีครับดีครับสนุกมากครับ
ดีใจครับ
รู้สึกว่าเป็นกระแสมีกระแสตอบรับที่ดีมากแฟนๆชอบครับ แล้วก็ความเข้มข้นมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใครได้ดูจริงๆ Sunset X Vibe เพียงชาลัยอ่าขายก่อน
เออ
มันจะค่อยเพิ่มระดับจากตอนแรกจาก สิบ มาก่อนแล้วก็มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆไป สิบ ตอนนี้ผมเลเวลประมาณ ห้า แล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอยเล่นเทรนด์คอยมาบอกตลอดว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไง ก็รู้สึกดีมากๆครับ รู้สึกแล้วก็เราก็เต็มที่กันด้วย
เรียกได้ว่าสี่ พี มาแกงแฟนคลับสุดๆมาแบบกุ๊กกิ๊กหวานใสเวอร์
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งเราบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราเป็นเขาเรียกว่าชองเนาะเป็นเขาเรียก romantic comedy
Romantic Comedy แต่ว่าเราเคยบอกไปแล้วว่าตั้งแต่ อี พี น่าจะ ห้า หรือ หก นี่แหละ เราจะเปลี่ยนช่องแล้วทุกคน
อ๋อ
เตรียมตั้งตารอให้ได้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็รับมือให้ทัน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเรียกร้องว่า เฮ้ยทำไมไม่ค่อยมี love scene เลย เดี๋ยวพอมีแล้วจะตกใจ
เรียกได้ว่าอาทิตย์นี้อีเวนต์เริ่มจะเกิดแล้วใช่ไหม
เออ
อีเวนต์แรกใกล้จะเกิดแล้วครับสามารถรออีเวนต์แรกได้เลยเสาร์นี้ครับ
เริ่มละเริ่มละ
อืมมันจะอยู่ดีกรีมันจะประมาณไหน
คือดูแล้วฟินอ่ะ
เอางี้ผมผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นคือ
<laughs>
romantic comedy เนาะมันก็ไม่ได้อาจแบบไม่ได้อาจว้าวแบบฉีกเสื้อแต่มันว้าวแบบอื่นในเวอร์ชันที่คนยังไม่ทำกัน
อ๋อ
คือในบทอ่ะไม่ฉีก แต่ไม่รู้ว่าตัวนักแสดงอะฉีกไหม
เขาฉีก
ยังไงสิ
ไม่เอาอย่างงี้เขาเรียกว่าเป็น love scene แบบใหม่ ที่ทำให้ทุกคนแบบว่าใจเป๋วอะแบบใจเกือบหยุดเต้นเลยอะคุณหมอเอ้ยมาปั๊มหัวใจเลย
มันจะหยุดเต้นขนาดไหน
เดี๋ยวมาดูกัน
เออ
เดี๋ยวมาดูกัน
ยังไงคะแบงค์เขาบอกว่าใจหยุดเต้นเลยนะ
ดีครับ
ใจเขาหรือใจเรา
เพราะว่าซีนนั้นเนี่ยเราเต้นไปด้วย
อุ้ย spoil เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมา spoil เหรอ
แต่อีกไม่กี่วันก็ได้ดูแล้ว spoil ก็ได้
อ่า
คือมันเป็นซีนที่โรแมนติกมาก แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นความฝันของหลายๆคนที่อยากมี love scene แบบนี้ แล้วตอนนี้ผมทำได้แล้ว เอ้ย
เอ้ ย
อ๋อ
ทำได้คือหมายความว่าอะไร หมายว่าผมได้มีโอกาสลองทำแล้วรู้สึกว่าเออฟินดีนะเผื่อใครดูแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองเอาไปใช้
อ๋อ
พูดอะไรเนี่ย
เออพูดอะไรก็ไม่รู้
ไม่แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณปิดท้ายด้วย อี พี ล่าสุดที่ผ่านมาคือความลับแตกแล้วนะโปแล้วนะ
โบแล้ว
ก็แน่นอนพอ
โปแล้วนะว่าแบบ
พอพอเราโปรแล้วเราก็ต้องเปิดให้สุด
อันนี้ก็คือเราจะไม่อะไม่สนใครเราหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือคนที่เห็นแล้วเนี่ยคุณคือคน special สุดๆแล้วเพราะว่าความรักของเรามันเบ่งบานท่ามกลางสวนดอกไม้ที่ปลูกปิดอยู่กลางเมือง
เก่งนะเดี๋ยวนี้
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยเก่งแล้วเป็นไงได้อ่าน feedback แฟนๆเราเป็นยังไงวะ
ดีครับ ก็จริงๆ พวกเราก็เขาเรียกว่าเห็น feedback แฟนๆ มาโดยตลอดตั้งแต่ อี พี แรก ก็รู้สึกว่าแฟนๆ ให้การตอบรับดี แล้วก็มีบ้านอื่น ด้อมอื่น เข้ามาแวะเวียนดูแล้วก็ติด ก็เลยอยากจะบอกนะตรงนี้นะครับ เอ็นดูซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะติดตามใครแอบมาดูซีรีส์ของพวกเราได้นะครับแต่ว่าถ้ามาแล้วติดแล้วคือล็อกไว้เลยนะไม่ให้กลับ
อ๋อ อ๋อแล้วเป็นไงกันมอสได้บะหมี่ยัง
มีมัมหมี่มาแล้วนะ นี่สี่พีมีมัมหมี่เพิ่มมาสามคนละ อย่างอื่นเป็นมัมหมาหมดเลย
คือถอดเสื้อเห็นกล้ามเกือบทุกวันเอาอะไรมามาหมี
เอา
แต่ว่ามีคนมาแฮชแท็กว่ามัมหมี่มอสเท่านั้น สามคนแล้ว
<laughs>
สามสามคนแล้ว
สามคน
แต่เป็นมัมหมี่ปลอม
ที่เหลือล่ะ
นี่อย่างอื่นเป็นมัมหมาหมดเลย เป็นมัมหมี่ปลอมหมดเลย
เออแล้วหนูลินเราเป็นยังไงมาหมี
ยังมีมัมหมี่ยังมีมาหมาบ้าง
ยังมีมามาหรอมันไม่ได้ไง
ไม่มีใช่ มีแต่มีเห็นว่าเซ็นสัญญามัมหมา
เพราะ
เอ้ยมัมหมี่เพิ่มเยอะเลยใช่ครับ
เออ
ก็ดีใจครับที่แบบมีคนชอบเรามากขึ้นมีคนแบบเข้ามาติดตามให้ความสนใจเยอะขึ้นก็ จะลงรูปให้จึ้งขึ้น <laughs> ตามความชอบของคนที่เข้ามาเลย
เอออะไรเร็วนี้เราจะมีอะไรเห็นจากพวกคุณบ้างหรือเปล่านอกจากนี้
เร็วๆนี้หรอ
เอาจริงๆนะฮะ พอเขาเรียกว่าพอซีรีส์มาเนี่ยอย่างอื่นมันก็ต้องมาเสริมมาเสริมด้วย เพราะฉะนั้นมีอีกหลายผลงานมาก มีอีกหลายชิ้นงานมากที่ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังรอเวลาอยู่ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยปล่อยทยอยปล่อยเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะมี Final อี พี ด้วยอ่าแล้วก็มีวันเกิดด้วย มี fan meeting ด้วยต่างๆอู้เยอะแยะมากมาย
อืม
ชิ้นงานก็ยังไม่ได้ปล่อยอีกหลายชิ้น
ใช
เรียกได้ว่าปลายปีนี้ก็คือจะเหมาเลย
่
เหมาเลย
เหมา
ยกแผงเลย
ครบแผงเลยคือใครที่ลังเลว่าอุ๊ยจะเข้ามาด้อมพวกเราดีไหมคืออยากให้เข้ามาเลยเพราะว่าผลงานรออยู่จุกๆให้ทุกคนได้เสพให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนครับ
ไม่เหงา
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีไอ้นี้ด้วยเดี๋ยวเรามีถ่ายหนังด้วย
เฮ้ยจริง
เออพูดถึงไหนอยสิเป็นยังไง
ก็ตอนนี้อยู่ในบทเขาเรียกว่าขั้นตอนการเขียนบทใกล้เสร็จแล้วเสร็จแล้วยังใกล้เสร็จแล้วนี่ใกล้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวปลายปีนี้น่าจะเปิดกล้องกันแล้วครับ
ก็ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอ่อบอกเลยว่าเป็นหนังที่น่ากลัวมากไม่ไม่เขาเรียกว่า ใครที่ไม่ใช่สายหนังผีเนี่ยคือดูไม่ได้เลยบอกเลยว่าใครที่ชอบ